อรุณสวัสดิ์ทุกคนนะครับ พบกับผมกรอโลฮานะครับ เฮ้ย ที่หายไปนานๆก็ ไม่รู้อะไรนั่นแหละ มึงก็รู้แหละที่กูหายไปนานๆ คือกูขี้เกียจกูคิดไม่ออกว่ากูจะทำคลิปอะไร ช่วยกัน comment ไว้ด้านล่างนิดนึงนะ ว่าอยากจะให้ทำอะไร ตอนนี้อยู่ นนทบุรีกรุงเทพครับผม เนาะช่วยคิดให้นิดนึง สำหรับแฟนคลับอโลฮาไม่มีหรอกแฟนคลับกู มี กูปั๊มซับมา ไม่แอคกูพูดเล่นหรอก เนาะช่วยกันคิดให้กูนิดนึงว่ากูจะทำคลิปอะไรดี อยู่ที่กรุงเทพกูไม่เคยมากรุงเทพมึงเชื่อกูไหมนี่ กูอยู่กรุงเทพจริง ดูตึกนู่น เห็นบอกว่าช่างแม่งเลย ช่วยคิดหน่อยว่า ทำคลิปอะไร คิดไม่ออก อยากให้กูทำอะไรที่กรุงเทพนะ ไม่เอาตัวรอดในป่าแล้วกรุงเทพไม่มีป่า เจอกันนะบ๊ายบาย